สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามทางช่องหัวหยองสมองหยิกครับ วันนี้ มาดูครับการสร้างโรงรถนะครับ ด้วยงบ 1,500 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมติดตามทางช่องหัวหยองสมองหยิกนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับหรือใครที่มีคอมเมนต์นะครับเพิ่มเติม ก็แนะนำกันได้นะครับ อันนี้เป็นโรงรถนะครับความยาวประมาณ4 เมตรนะครับจากต่อจากของเดิมนะครับ4 เมตรกว้าง3 เมตรนะครับ งบ 1,500 บาทนะครับ ก็ วัสดุนะครับก็มี เหล็กนะครับ เหล็กกัวไนท์นะครับเราซื้อมาท่อนละ280 บาทนะครับ2 คูณ 1นะครับ2 คูณ 1นะครับเป็นเหล็กตรงนี้ครับ2 คูณ 1ส่วนเหล็กข้างบนเราใช้1 นิ้วครับเป็นเหล็กขนาดเล็กครับเหล็กกล่องนะครับ ท่อนละ210 บาทนะครับ4 ท่อนนะครับที่เหลือเราก็เก็บเหล็กครับอย่างเสาเป็นเสาเหลือนะครับเป็นเสาเหลือ มุงหลังคาด้วยสังกะสีครับเป็นสังกะสีมือสองครับซื้อมาแผ่นละ20 บาทก็เลือกเอา นะครับ ก็ทำเองนะครับทำเอง ทำง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปดูกันเรื่อยๆครับตอนนี้ก็กำลังมุงสังกะสีอยู่นะครับผมก็เป็นลูกมือครับ ถ่ายกล้องนะครับก็ภาพก็อาจจะติดขัดบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ ได้ปะ นี่นะครับสังกะสีมือสองครับ ก็ใช้ได้นะครับทำเองนะครับระดับน้ำอะไรก็วัดเองนะ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโรงรถนะครับด้วยงบ 1,500 บาทนะครับ ตอนแรกตรงนี้มันโคลงเคงครับ มันขยับได้ครับตอนนี้พอใส่สังกะสีไปปุ๊บแน่นเลยครับ แน่นเลยนะครับ ก็ไปลอง ทำแล้วนะครับดัดแปลงเอา นะครับ สำหรับท่านที่ กำลังมองหานะครับโรงรถนะครับ ก็เก็บเหล็กทำมาก็ได้ครับไม่แพงครับ ทำเป็นชั่วคราวนะครับ มืด นะครับ ก็ดูแล้วก็ดูดีครับ ก็ไม่สูงมากนะครับไม่สูงมาก นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องหัวหยองสมองหยิกนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ดู นะครับ นี่ครับ เอามาแล้วก็สวยงามครับนะงบ 1,500 บาทนะครับ อย่าลืมติดตามทางช่องหัวหยองสมองหยิกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ